นี่ครับผมเพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนหนึงครับ
ซ้อมอยู่ที่
อันลุมวิทย์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่นั่น
ก็มีเลยาแล้วก็เพชรวสอนครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้24ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
62ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรรุ่งเรือง
เพชรรุ่ง
เคยเจอกันปะ
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยเหรอ แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยมาปะ
ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ฝีมือครับไปเรื่อย
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างก่อนปิดโควิด เราต่อยไว้ไฟต์สุดท้ายเลยวันนั้นต่อยไว้ที่
อตก
อตกนั้นเจอใคร
เมสซี่ครับ
เป็นไง
ชนะเมสซี่ครับ
อ๋อชนะแม็กซี่ว่ะตอนนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้ต่อย100
126ครับ
อ๋อเวทเดิม
ครับ
เรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
ไม่รู้ครับแต่ช่างข้างบนพอดี
อ๋อคือชั่งของเราเราทดสอบมาแล้วว่าพอดีแต่ข้างล่างนี่เรายังไม่รู้ว่าจะขาดหรือเกินนิดหน่อยถ้างั้นแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
พอดี ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็เยอะอยู่ครับ
หลักร้อย
น่าจะ
ได้เนาะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็เย็นนี้ช่วยมาเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือน
ประมาณ6กว่า
6 เดือนกว่า แต่ไม่ไปไหนใช่ปะ
ครับ
ร่างกายนี้100%
100%ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ